สำเนียงมันจะต้องข้าวกั๊นจิ้น
ข้าวกั๊นจิ้น
<laughs> เป็นอาหารเหนือนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ทำแบบนี้เลือดเขายังไม่สาบคาวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใส่เลือดนะครับ
ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เป็นเมนูแบบห่อใบตองนึ่งนะครับ
ค่ะ ข้าวกันชิ้นยายจะเป็นแบบไหนคะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ไก่ขัน นี่เมื่อวานเราเพิ่งทำข้าวส้มมาเองแต่วันนี้แม่พอดีหาเลือดได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรครับ
วันนี้คุณยายจะทำข้าวกันชิ้นนะคะ ก็
บ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวกั๊นจิ้นนะครับคุณผู้ชม
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกั๊นจิ้น
<laughs> ค่ะบางทีคุณยายก็เรียกไม่ค่อยจะถูก <laughs> ข้าวถ้าเป็นบ้านยายก็ มันไม่มีนะคะ มานี้คุณยายก็เรียกข้าวกันชิ้น ข้าวกันชิ้น
เรียกตามเขา
ค่ะ เรียกตามเขา
เนี่ยเขาก็จะมีเลือดด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นเลือดหมู
ค่ะ เลือดหมูสดนะคะ นี่ค่ะ
นะมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเลือดหมูสดนะคะ อันนี้200 กรัมนะคะ
ครับ
ข้าว 500 กรัม หมู 120 กรัมนะคะ แล้วก็จะมี ซอสซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย ผงปรุงรส 1 ช้อนชา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็มีน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอย 4 หัว แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็จะมีพริกทอด อันนี้โดยประมาณเลยนะคะ ท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
กินแอมพริกทอดอร่อยมากครับ
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีใบตะไคร้นะคะ
เอามาทำอะไรแม่
คุณยายจะเอามาคั้นเลือดค่ะ ก่อนที่เราจะคลุกข้าวเดี๋ยวเราคั้นเลือดกันก่อนนะคะ
อ๋อ
ท่านผู้ชม
นี่วันนี้มีวิธีคั้นเลือดด้วยนะครับ
มาค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณยายจะเทเลือดใส่นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ใบตะไคร้นะคะ คั้นเลือดให้เลือดเขาแตกนะคะ นี่ค่ะ
เป็นอาหารเหนือนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เมืองเหนือเขาทำกัน
คุณยายมาอยู่ภาคเหนือคุณยายก็ สรรหาทำอาหารภาคเหนือนะคะ เพราะว่า มันมีหลายอย่างที่คุณยายยังไม่เคยกินเคยทำนะคะ นี่ค่ะ
กินให้หลากหลายครับคุณผู้ชม
ค่ะ เราก็จะมีอาหารกินทั้งภาคกลางทั้งภาคเหนือเลยนะคะ
วิธีคั้นเลือดนะครับไม่ยาก
ค่ะ
ใช้ตะไคร้เนี่ย
ใช้ใบตะไคร้นี่แหละค่ะ ของเรามีอยู่แล้ว คุณยายปลูกไว้หน้าบ้านนู่นนะเต็มเลย <laughs> ใบสดๆ นี่นะคะ เลือดเราก็แตกหมดแล้วพอแล้วนะคะ
ทำแบบนี้เลือดเขายังไม่สาบคาวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณยายก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ นี่
อันนี้ใช้เป็นข้าวสวยนะครับครึ่งกิโล
ค่ะ
หมูสับครับ
มาค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือนะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยนะคะ
แถวบ้านผมก็มีขายนะครับ ห่อละ5 บาทครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อร่อยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมทำเยอะท่านผู้ชมก็เพิ่ม เครื่องปรุงไปได้เลยนะคะ
แต่เขาจะใส่ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แต่ที่เขาทำขายเนี่ยจะติดจืดนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพื่อไปกินแอมนั่นแอมนี่แอมหนมจีนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบางคนเขาก็ซื้ออะไรนะข้าวไอ้ขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำหมูนะคะแถวนี้จะเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่อันเนี้ยเราจะทำให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นะคะคุณยายก็จะใส่เลือดลงไปนะคะค่อยๆใส่
นี่ต้องใส่เลือดนะครับ ข้าวแบบเนี้ย โหนี่ก็น่าจะได้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มอีกไหมแม่
เดี๋ยวเราเอาอีกน้อยหนึ่ง
น่าจะประมาณสัก100 กรัมนี่แหละครับ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งจากที่แม่ตวงมานะครับ
ค่ะ
เลือดหมูที่นี่ก็10 บาทได้เยอะเลยครับ
เยอะค่ะแต่อันนี้คุณยายตวงมานะคะ200 กรัมถ้าท่านผู้ชมใส่ ไม่ชอบแดงมากท่านผู้ชมก็ใส่น้อยลงนะคะแต่อันนี้คุณยายตวงมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าเราเอาประมาณไหน นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
น่ากินครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ
ขนาดแดงๆนี่ยังน่ากินนะครับผมนึกถึงตอนเขาสุกแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ห่อกันเลยครับ เป็นอาหารที่แบบทำง่ายๆนะครับคุณผู้ชมห่อใบตอง
ค่ะ
แล้วก็นึ่ง เขาขาย5 บาทแล้วก็จะก้อนนิดนึงนะครับ
นี่นะคะ
แต่เราทำกินเองนะครับก้อนเท่าไหร่ก็ได้ครับ <laughs> นี่วิธีห่อครับ
มีหลายแบบนะคะวิธีห่อของเรา
แม่พับข้างขึ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าตามตลาดเขาก็จะห่ออีกแบบหนึ่งนะคะ
นี่แล้วก็ กลัดด้วยไม้จิ้มฟันนะครับ
นี่เลยนะคะ
เรียบร้อย
<laughs> ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ
ได้แล้วครับ
ได้5ห่อนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
มาค่ะอันนี้คุณยายตั้งน้ำไปแล้วนะคะ
ครับ
คุณยายเปิดไฟต้มน้ำไว้ก่อนเลยมาค่ะ
เป็นเมนูแบบห่อใบตองนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทำง่ายๆนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะขอให้มีเลือดหมูอย่างเดียวนะคะใช้ ทำได้ง่ายมาก
แต่อาหารบ้านผมเนี่ยครับอร่อยอร่อยครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดู
<laughs> มาค่ะยายจะปิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรานึ่งไว้ประมาณ นานไหมแม่แบบเนี้ย
เอาสัก10 นาที เนาะ
10 นาที
ค่ะประมาณ10 นาทีค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็10 นาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมเรามาดูกัน
ค่ะ ค่ะ ฟุบ ว้าว
ถ้าสีแบบนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ
ค่ะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ มาค่ะท่านผู้ชม
นี่
ข้าวกั๊นชิ้นยายจะเป็นแบบไหนคะ ร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ
นี
ว้าว่
สีสันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
มันก็คือข้าวเลือดนั่นแหละครับคุณผู้ชมเอาไปนึ่ง
ค่ะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อม นี่ค่ะกระเทียมเจียวของคุณยาย ต้องมีน้ำกระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะเขาจะได้ มันๆหอมๆนะคะนี่ค่ะ
แบบนี้เลยครับถูกต้อง
ค่ะนี่นะคะ กะทิ
<laughs> หอมแดง
หอมแดงซอย กินพร้อม ผักชีงามๆนี่นะคะ
<laughs>
แล้วก็ต้นหอมค่ะ
น่ากินมากครับ
แล้วก็แตงกวานะคะ
แตงกวา พริกทอดนี่
พริกทอด
สุดยอดนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลย
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะข้าวกั๊นชิ้นของคุณยายค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ข้าวกั๊นจิ้นสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
นะคะหอมๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายลองชิมข้าวเปล่าๆก่อนนะคะ
นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ หอม
แถวบ้านจะห่อ5 บาทนะครับคุณผู้ชม แต่ได้น้อยกว่านี้หน่อย
รสชาติของข้าวเราก็มีรสชาติพอดีนะคะเค็มพอดีแล้วจะหอมกระเทียมเจียวแล้วข้าวเราก็จะออกมันๆเพราะมันมีเลือดหมูนะคะอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยต้องกินคู่กับพริกทอดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สีสันก็แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นข้าวกับเลือดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เหมือนที่เราไปซื้อเขามากินเลยนะคะ แต่อันนี้ของเราจะมีรสชาติหน่อยเพราะถ้าเราปรุงเองนะคะเราจะเอารสชาติแบบไหนเราต้องการแบบไหนเราใช้ได้เลยนะคะ
นี่
กับหอมซอย
โอ้โหพริก
นี่นะคะ
กลัวเผ็ดปากมากเลยแม่อย่างนี้
แล้วก็พริกนะคะ กินคู่กับพริกแล้วก็หอมแดงซอยนะคะ
แต่อย่าลืมน้ำกระเทียมเจียวนี่ต้องมีน้ำมันหน่อยๆนะครับคุณผู้ชมจะอร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม
โอ้โหสีสันนะครับ คุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะแบบเนี้ย
อร่อยอร่อย
มาผมขอชิมเลยครับว่าจะเหมือนที่เขาซื้อกันไหม
ค่ะ
มาครับข้าวกั๊นจิ้น อาหารบ้านผม อาหารภาคผม
แล้วคุณยายก็ทำเป็นแล้วนะคะง่ายๆค่ะ
ไม่ยากเนาะความจริงแค่เรามีเลือด
ไม่ยากไม่ยาก ใช่ถ้าเรามีเลือดอย่างเดียวแหละใช้ได้หมด
นี่ครับ
อร่อยค่ะ
ขอชิมข้าวเปล่าๆของแม่นะครับ อ๋อ10 นาทีก็สุกหมดแล้วเนาะ
สุกเนี่ยเห็นไหม
รสชาติแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
อร่อย อร่อยมาก
กินกับพริกทอดอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณยายยังไม่เคยนึกเลยว่าคุณยายจะได้มาทำอาหารภาคเหนือนะคะ
แล้วมันทำไม่ยากนะครับ
ค่ะทำง่ายๆเลย
อร่อยอร่อยแบบนี้ รสชาติเดี๋ยวจะ ออกมีรสชาติกว่าที่เราไปซื้อเขา
ใช่ใช่ที่เราไปซื้อเขามันจะจืดมากกว่านี้
แต่เข้าใจนะครับงั้นเขาไปกินแอมกันนู่นกับนี่
ค่ะ ใช่ แต่อันเนี้ย
แล้ว เติมพริก
อันนี้ถ้าเรามาทำกินเองมันจะรสชาติมันจะเข้มข้นหน่อย อร่อย นี่ค่ะ
อร่อยของแท้ กินกับพริกกับผักชีนะครับ เนี่ยบ้านผมจะกินอย่างเงี้ย
อร่อย
เสร็จแล้วปุ๊บ พริกนี่ จับอย่างนี้นะครับแล้ว กัดเอา
กัดเอาเลยค่ะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดู
ถ้าเกิดเราไปซื้อเขานะคะห่อหนึ่งเขาก็จะเหน็บต้น หอมมาให้เราหนึ่งต้นนะคะ
ใช่
อันนี้เราทำกินเองเรามีของเครื่องเคียงเยอะมีแตงกวามี ผักชีมีต้นหอมนะคะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
แถบบ้านผมเขาจะ สั่งขนมเส้นมานะครับขนมจีนนี่แหละแต่บ้านเนี้ยเขาจะเรียกขนมเส้น
ใช่ค่ะ
ขนมเส้นน้ำหมู เสร็จแล้วปุ๊บเขาเอานี้นะครับ ข้าวเนี่ยข้าวกั๊นจิ้นเนี่ย ใส่ลงไปในนั้นเลยครับผสมปนไปแล้วก็กินกันอย่างนั้นเลย
ค่ะ
อร่อยนะครับคุณผู้ชม
คุณยายกินเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวสักวันเนาะสักวันทำขนมจีนน้ำหมูนะแม่
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ทำเลยครับทำแต่น้ำเงี้ยว
ค่ะ
อร่อยนะครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ
ไม่ยากด้วย
อร่อย
ห่อไปไหนมาไหนก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้เวลาเราไปหาเห็ดห่อไปหนึ่งห่อ
<laughs> ช่วงนี้แม่หาเห็ดบ่อยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ข้าวกั๊นจิ้นของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
แม่ลองพูดข้าวกั๊นจิ้น
ข้าวกั๊นจิ้น
กันจิ้น
กันจิ้น
<laughs> เนี่ยมันสำเนียงมันจะต้องข้าวกั๊นจิ้น
ข้าวกั๊นจิ้น
<laughs>